วางไว้นิดเดียว
ผมไม่มีคดีและผมก็ไม่กลัวคดีด้วย
โอเค
แล้วเรื่องกลัวคนทำร้ายอะไร
ผมก็ไม่กลัวผมไปไหนไปคนเดียวนั่งมอไซค์ผมก็ไป
ทำไมไม่มีคน
นี่ผมจะบอกคุณให้นะ
ผมเป็นห่วง
ผมเนี่ยนะบริจาคร่างกาย ให้กับศิริราชประเภทที่3ประเภทที่3คืออะไร ประเภทที่1คือไป ให้เป็นครูใหญ่2 ปีแล้วเอากลับมาให้ญาติบำเพ็ญกุศล ประเภทที่2คือให้เขาเผาพระราชทานเพลิงศพเอามาแต่เท่ากระดูกประเภทที่3คือไม่ต้องเอากลับมาเลย ผมนั่นแหละประเภทที่3ผมไม่จำเป็นต้องกลับมาคนไหนเนี่ยมันก็ตายทุกคนแล้วครับ แต่ที่สำคัญคือตอนมึงอยู่เนี่ยมึงทำอะไรไว้บ้าง
ใช่ไม่ใช่ตายทุกคนถ้าเราเป็นอะไรไปแล้วใครจะช่วยประเทศชาติเนี่ย
คุณเอ๋ย คุณเอ๋ยคุณก็ช่วยได้
ไม่กล้าถึงขนาดเนี้ย
ไม่มีศักยภาพต้องบอก
คุณก็ช่วยได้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 ทุกคนช่วยได้หมดประเทศชาติมันไม่ใช่ของผมคนเดียว
แต่ว่าไม่มีศักยภาพถึงขั้นค่ะ
คุณไม่มีศักยภาพคุณก็ช่วยเท่าที่คุณช่วยได้
ไม่มีคนกล้าไม่มีข้อมูล
สุดที่ไหน สุดเท่านั้น มันไม่ได้เกี่ยวกับข้อมูลมันเกี่ยวกับใจคุณ มันเกี่ยวกับใจคุณวันหนึ่งคุณออกมาหน้าบ้านคุณกินกาแฟคุณคุยกับเพื่อนบ้าน วันที่อยู่ในมือคุณก็คือวันที่14 พฤษภา วันนั้นก็อยู่ในมือคุณอาจจะอยู่ในมือคุณแค่5 วินาทีที่คุณเข้าไปกา นั่นก็เป็นอำนาจของคุณแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะมันอยู่ในตัวคุณทั้งนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ผม